สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไปดูกันใน EP ที่ 2 ครับ วันนี้เรายังอยู่กับตัว Sig Sauer P365 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสืบเนื่องจากผมไปทำการเจ้ายิงเจ้า P365 มานะครับ ก็เลยต้องกลับมาทำการล้างอาวุธปืนนะครับ ในเบื้องต้นขออนุญาตเคลียร์อาวุธปืนออกนะครับ แล้วก็ซีลครับ ไม่มีลูกนะครับ การ เคลียร์ปืนนะครับ ทำการค้างสไลด์นะครับทำการค้างสไลด์นะครับ ขออนุญาต ถอด ครับ ครับ กดค้างสไลด์ นะครับ ครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเห็น การถอดการล้าง อาวุธปืนเจ้า P365 มา ซึ่งในช่อง YouTube มีให้เห็นอยู่เยอะแยะนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผม ทราบมาจาก ผู้รู้ได้แนะนำมานะครับ ในเรื่องของ การ ล้างเจ้าตัว ลำกล้องให้ถูกวิธีนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ ทำการ ล้างแบบ ฟังต่อๆเข้ามาโดยการใช้แส้นะครับ สอดจากด้านท้ายส่งไปด้านหน้าแล้วก็ดึงกลับ สอดจากด้านท้ายไปด้านหน้าแล้วก็ดึงกลับนะครับ โดยที่มีแส้ทองเหลืองนะครับ กลับไปด้วยดึงกลับดึงไปดึงกลับนะครับ ท่านผู้รู้ว่ามันจะทำให้ เจ้าเศษหัวกระสุนซึ่งประกอบด้วย ถ้าเรายิงในเรื่องของหัวทองแดงนะครับ หรือหัวตะกั่วนะครับ จะทำให้เศษตะกั่วหรือเศษทองแดงที่ติดอยู่ในนี้นะครับ กลับเข้าไปอยู่ในเกลียวลำกล้องเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นท่านผู้รู้เลยแนะนำว่า ในลักษณะของการล้างลำกล้อง นะครับ ให้เราทำการสวนจากด้านท้ายนะครับ ตามวิถีกระสุน แทงผ่านออกไปนะครับ ผ่านเกลียวลำกล้องให้โผล่ออกไปนะครับ และทำการหมุนเอาเจ้าทองแดง ออกนะครับ สลัดออกมา นะครับ แล้วก็ทำการ แยงลำกล้องเข้าไปใหม่นะครับ โดยให้ไปทางตามเกลียวของลำกล้องนะครับ ทำแบบนี้ประมาณ 10-15 ครั้งนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นเอา เศษผ้าครับ เล็งจากท้ายเหมือนกันนะครับ ไปด้านหน้าเหมือนกันครับ แล้วทำการ ดึงออกนะครับ ทางนี้เพื่อให้เศษที่เหลือตกค้างอยู่ในเกลียวลำกล้องนะครับ ได้ออกไปหมดนะครับ โดยการดันออกไปข้างหน้าทีเดียวนะครับ ในการดันออกไปข้างหน้าทีเดียว นะครับ ดันออกไปข้างหน้าทีเดียว นะครับ ท่านผู้รู้ว่าจะทำให้ เศษพวกทองเหลืองหรือทองตะกั่วนะครับ ไม่กลับเข้ามาอยู่ในเกลียวลำกล้อง เป็นการรักษา ลำกล้องแล้วก็เกลียวลำกล้องนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ก็เป็นที่เล็กๆน้อยๆสำหรับการล้างลำกล้องนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อน ดูต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ